เว้ยใกล้ได้แล้วธาตุ chaos Attack แต่ skill น่าจะซื้อไม่หมดแน่เลย เพราะมันน่าจะแพง ไม่โดนใครเลย ว้าว Attack ใกล้จะได้แล้ว ใกล้แล้วอีกติดหนึ่ง โอ้โดนนู่นด้วย Attack Attack ยา โอ้ level up หกร้อยเพชร อือเหลือศูนย์เพชร โอ้โห ราคาอย่างแพง หล่อเท่เกิน ได้อยู่สอง skill แต่ไม่เป็นไรมันแถมมาหนึ่ง skill ก็รวมเป็นสาม one two three Attack อ๋อไอ skill บ้านี่จำได้ นี่ skill อะไร อ๋อไอ skill นี่ นี่ เดี๋ยว skill นี้ไปใช้ใส่คนขอล่องหนไปแป๊บ อ๋อ มันเลี้ยวได้ ยึบอ่าอู้เตะทำอะไรได้ไหม warp ได้ Attack เบอร์